สวัสดีครับทุกๆท่านครับ กลับเข้ามาพบกับ AutoSpeed2 Channel อีกครั้งครับ วันนี้กับงาน Motor Expo 2024 ครับ ผมจะพาไปแวะบูธ Toyota นะครับนำรถอะไรมาพร้อมข้อเสนอสุดพิเศษอะไรบ้างนะครับ Toyota ใจป้ำครับขนข้อเสนอสุดพิเศษมากมายนะครับ พร้อมมอบส่วนลดเพิ่มนะครับ กับแคมเปญสุดว้าวนะครับ ส่งท้ายปีกับ Toyota Carnival นะครับ พร้อมเปิดราคา New GR Corolla นะครับ และ New GR Yaris นะครับ ครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ ในงานนี้เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่า Toyota นะครับขนยนตกรรมมาเยอะมากนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าทุกการขับเคลื่อนเนี่ยทุกคนเนี่ยจัดแสดงรถยนต์นะครับ Toyota ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะครับนำโดยรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับและอีกหลายรุ่นนะครับครบ line up นะครับทั้งยนตกรรมไฮบริดนะครับ All New Camry นะครับ New Corolla Altis HEV GR Sport รวมถึง King of the PPV นะครับรุ่นล่าสุดอย่าง Fortuner Leader S นะครับแล้วก็ซีดานยอดนิยมรุ่นพิเศษนะครับอย่าง Yaris Ativ Nightshade นะครับพร้อมกับแนะนำรถใหม่นะครับอย่าง New GR Corolla นะครับแล้วก็ New GR Yaris นะครับครั้งแรกในประเทศไทยนะครับที่รับจองสิทธิ์นะครับจำนวนจำกัดผ่านช่องทางออนไลน์นะครับโดยรถทุกรุ่นนะครับมาพร้อมกับข้อเสนอสุดพิเศษนะครับแล้วก็แคมเปญส่งท้ายปีนะครับ Toyota Carnival นะครับเทศกาลออกรถสุดว้าวระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้นะครับณ Challenger Hall Impact เมืองทองธานีนะครับทาง Toyota นะครับก็จะแบ่งโซนนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนรถยนต์ไฮบริดจะมีตระกูล XEV นะครับที่เป็นของ Toyota นะครับมีให้เลือกหลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น All New Camry นะครับอย่างเจ้าตระกูล Yaris Cross นะครับหรือว่า Corolla Cross นะครับแล้วรวมถึง Corolla Altis นะครับรวมถึง Innova Zenith ด้วย แล้วโซนที่ 2 ก็จะเป็นโซน Hilux Series นะครับแล้วก็ Fortuner นะครับเริ่มจาก Hilux Revo นะครับ GR Sport 4x4 นะครับกระบะเรือธงนะครับที่ดีไซน์ล้อกว้างผ่านการพิสูจน์สมรรถภาพบนเส้นทางนะครับสุดทรหดของประเทศออสเตรเลียมาแล้วนะครับแล้วก็คว้าแชมป์ Asia Cross Country Rally 2024 รุ่นต่อมาก็คือ Hilux Revo Z Edition นะครับเหมาะสำหรับผู้ชื่นชมชอบการรถแต่งนะครับซึ่งเรานำรถที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจากการประกวดกิจกรรมอาชีวะท้าแต่ง Z นะครับกับ Hilux Revo D Z Edition นะครับปีที่ 2 มาจัดแสดงด้วยนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีตัวที่เป็น Hilux Champ นะครับที่ครอบคลุมการใช้งานเชิงพาณิชย์ แล้วก็เชิงส่วนบุคคลได้เป็นอย่างดีนะครับนอกจากนั้นก็ยังมาเจอกับ King of PPV อย่าง Toyota Fortuner Leader S นะครับคุณสมบัติโดดเด่นนะครับ QRD นะครับที่มีสเปคเหนือกว่า แล้วก็มีเหนือระดับกว่านะครับ นอกจากนั้นยังมีโซนที่เป็น New GR นะครับ ก็จะเป็นรถ Toyota GR Corolla แล้วก็ GR Yaris ใหม่นะครับ ที่ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างมากนะครับ ในตระกูลนี้นะครับ รวมถึงพร้อมกับเปิดตัวเจ้า A-Team Nightshade นะครับ รุ่นพิเศษ Special Model นะครับ พร้อมกับสีภายนอกตัวใหม่ด้วยนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ ก็แวะเวียนไปได้นะครับ ที่บูธ Toyota นะครับ หรือตัวแทนจำหน่าย Toyota ทั่วประเทศครับ